ใครอยากกินบ้างหลาม
สวัสดีครับ มา
อยากบอก
ตัวไหนมากล้า นี่เหรอ นี่ มาอีก
เป็นสาวเลย
มีไหมแมลงวันน่ะมีไหม
เบา
ฉันอยู่นี่เอง ฉันอยู่นี่เองฉันอยู่นี่เอง อืม มา มาเลย มาเลย
ตาตัวเห็นเงียบ
มาเลยนี่ ตายเลยตายเลยไม่ตายเลยไม่ตายเลยเดี๋ยวสับต่อจะ
ตาเป็นตัวเขียน
นี่ นี่ไม่ตายเลยไม่ตายเหรอ มา มา วันนี้อัดคลิปมาเรียงวัน อืม จะให้หนูไม่มาทำไม เขาซื้อเหนือมาหนูก็ได้กินนี่หนูก็ได้กินเนาะ หนูก็อยากจะมากิน กินก็กินไปสิ กินก็กินไปสิ อืม นะ
นี่คือถึงว่า ตู้เขาหลับมามุ่นได้อยู่แล้ว
น้ำฝนโชคดีซื้อเนื้อมา โอ้โหซอยจุมา มาก็แมลงวันเยอะ เดี๋ยวพ่อจัดการเลย เดี๋ยวพ่อจัดการเลยนะอืม
ชื่อจังนี้
อืม
ไม่รู้ ว่าจะเจอว่า อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อคือบ่ไล่เด้อข้าวแตนเด้อข้าวแตนกินข้าวแตนก็บ่ได้
แค่นี้ไม่พอหรอก นะ ไม่พอ เหลืออีกตัวใช่ไหมเหลืออีกตัวไหมไหน
มันไปเรื่อย
เหลือตัวไหนเหลือตัวไหน เหลือตัวไหน
ๆ
โอ้โหตัวนี้ตกน้ำเลยแมลงวันตกน้ำ <laughs> จะตายแหละไม่ตายแหละเลยนะ ไม่มีใครช่วยเหรอ
น้ำตาลอันนี้ค่ะย่างใส่น้ำตาลหลายอย่างมันบ่สุก
อืมไม่มีใครช่วยเหรอแมลงวัน นะไม่มีใครช่วยเหรอ ไม่มีใครช่วยเหรอไม่มีใครช่วยเหรอ อืม เธอน่ะ
ไม่ไม่หรอก
เธอน่ะเป็น ตัวบงการ
เฮ้ย พอ
เธอเป็นตัวบงการ จับโนนแล้วมาจับนี่นะ ไม่เอา ไม่เอา จับตรงนี้เหรอจับตรงนี้เหรอ อืมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ไป
เจ็บไหม หนูไม่เจ็บครับแต่หนูตายครับ หนูไม่เจ็บครับแต่หนูตายครับ ยังไม่ตายเหรอ
หาลงนะ
ยังไม่ตาย จับอีกทีสิ นี่นี่ อืม อืมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมตายเปล่าตายเปล่า เออ
แต่คือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหตายหนึ่งมาสองเหรอตายหนึ่งมาสองเหรอ
คอยบอกเราว่า
เธอไปเรียกเพื่อนมา
คือรางวัลที่หนึ่งสามสิบ
ไปเรียกเพื่อนเธอมา
บอกว่าเมียพา
จะจัดการให้ อืม นะ ไม่ใช่พลังมดเด้อ ไม่ใช่พลังมดเด้อพลังมดฆ่าไม่ตายสักทีเลย
หนึ่งหก
อืม
เขาก็ซื้อ
อันอันมันโผล่ขึ้นมานะ ในคลิป
วันนี้กินซอยจุ
มันหนอกขวบกลัว
กินซอยจุ
นอนอยู่
แมลงวันเยอะ
นอนอยู่ทุกวันมันบอกถือแล้วบ้านนี้เขาถาม
ต้องตีแมลงวันด้วยวันนี้ตีแมลง
ออกตัวไหน
ตีแมลงวันด้วยนะครับ
นะเขาบอกลูกเขาสองศูนย์เขาสองศูนย์เขาไปเข้ามาเขาไปเข้ามา
เอฟ ซี เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ดูคลิปนี้ตาละใครใครก็ต้องหัวเราะเนาะ เออ ใครหัวเราะบ้างเอ้ยตาชานบ้าแล้วตาชานบ้าแล้ว บ้าฆ่าแมลงวันแล้วเนาะ นะไม่ได้อัดคลิปมาสองวันแล้วไม่ได้อัดคลิปมาเนาะ อัดคลิปหน่อย มาสิมาสิมดตะนอยก็มาเลยไม่กลัว ไม่กลัวเลยมดตะนอยน่ะมาสิ มาอีกแล้วเหรอนี่
มันจะหดน้ำ
นี่ โอ้โห
แต่ปูด้วย
มันจะโผล่มา
ตายไหมตายไหมอืม
ปูมันเจอ
ตายไหม ตายไหม เดี๋ยวนั่งนั่งดู นั่งดูว่าแมลงวันมันจะมาหรือเปล่า นะ เวลาเราเวลาเราซอยเนื้อแล้ว เราจะซอยจูแล้ว แมลงวันมามาจับเดี๋ยว มันอุ้ยหมั่นไส้นะหมั่นไส้ เราฆ่าแมลงวันนะไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่ผิดกฎหมายหรอกเนาะ กฎหมายไม่ระบุไว้เลยฆ่าแมลงวัน ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายเหรอ นี่นี่ตายไหมตายแล้วจ้าตายแล้วจ้า นี่ตายแล้วจ้า อืม
ขนาดนั้นยังเปิด
มาสิ มาสิ บินเข้ามาใครตัวไหนจะบินเข้ามา อุ้ยมาอีกแล้วสามสาม นี่ ตายแล้วนี่ตายแล้วนี่
เนี่ยค่ะไปมา
นี่ตายแล้วนี่
กล้วยน้อยกล้วยน้อยมันนอนอยู่นะอุ้มพ่อมันมาสิ
อุ้ย ตายแล้วตายแล้ว
อุ้มเจ้าพ่อมันอุ้มก็ตัว
มาอีก ไม่กินแล้วข้าววันนี้ไม่กินแล้ว
ไม่ยาทำยา
จะกินแมลงวันอย่างเดียว นี่โอ้ย น้ำพริก น้ำพริกกระจายเลย น้ำพริกกระจายเลย หาอะไร
แสดงว่า
โอ้โห
มันมันเฮาไป
บ้าไปแล้ว ตีแมลงวันใส่น้ำพริกขม
สวนก็สวน
นะ บ้า
สวนมันเนาะ
มา เอาเลยมาเลย นี่ สองอันด้วย สองอันด้วยเนี่ย มา
เราเรายางไม่อยากว่าเพลงนะคะที่ว่าเปิดเพลงไปเลยนั้นบ่ เออเปิดเปิดเปิดนั้นบ่ มันเป็นเขาได้หมดเปิด
ตะกี้อัน บ้านอยู่หน้าเฮือนแม่กันแต่ละ เอาถึง
โอ้โห ตายเยอะเลยนะ แมลงวันตายเยอะเลยนะ อืม ตายเยอะเลยนะโน่น
เรียกงานเหรอ อยู่อยู่ทางในเขียนที่ประทัด
ลงแกงเหรอ ลงแกงเหรอ ลงป่นปลาทูเหรอ อืม อืม
มันจะดูที่หลังได้ได้มุกเอ้ย เดี๋ยว
เออ
ถ้าว่าย่ามหนาว มันเหยียบขากัน
ลงป่นปลาทูเหรอ
เบิ้งแม่ว่ามันมันสิเก่งปานไหนมันอยู่แดดมันสิแข่ง นั่งแม่ก็นั่งโต๊ะหน้าบ้านนั่น มันก็เหยียบตีนแม่มันให้แม่
จับมา
บาดมันก็
โอ้ยไม่กล้าตี ไม่กล้าตี
สวนมาก็
ตีตรงนี้
จนบ่ายแม่ก็นั่ง
นี่
มันก็อยู่หั่น
นะ
มันบ่ยอมแพ้มันนะ เออบ่ยอมแพ้มันบ่ลุกหนี
มาเลย มาเลย
เศร้าเด้ แต่เศร้าแต่หนาวอยู่
มาเลย
จนบ่ายจนแม่มานอนอยู่แต่
ยินดีต้อนรับ
ตาเดียว
เสมอสำหรับแมลงวัน นี่ นะ มีอีกไหม
บ้านนี้
มีอีกไหม
หันลำโพง
อืม
บ้านนี้ก็ บ้านนี้ก็ด่าพร้อมได้บ้าน ด่า
ไม่มีแมลงวันมาเลย
ด่านี่
โอ้โห ตาย ตายแล้วก็ นึกว่า นึกว่าสังเสสสะ
ตายไปกับตัวมันไล่
เนาะ อุปติกะ สังเสสสะ ตายแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ตายแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ แมลงวันเกิดไม่ทันเลย เนาะ ตายแล้วเกิดไม่ทันเลย โน่น ตายเรียงกันเป็นแถวเลยโน่น น่า เอาไหม อยากเจอไหม อยากเจอไหม แมลงวันอยากเจอไหม อ่า โอ้ตัวนี้ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ
เบิ่ง
ไม่ตายเหรออืมไม่ตายเหรอนี่
เบิ่งหน้าตาคน
นี่
ว่าไป
บาปไหม บาปไหมฆ่าแมลงวันบาปไหม ไม่บาปหรอกจ้า
อืม
เนาะไม่บาปหรอกจ้า จะบาปได้ไงมันมากินของเรา
อันนั้นน่ะหลาย
เนาะ แมลงวันต้องไปตอมขี้หมาโน่น อืมไม่ใช่มาตอมของกินคน อืม คนน่ะ มัน เป็นสัตว์มนุษย์อันประเสริฐน่ะเนาะ
ตื่นเช้ามาแล้ว ที่ไฟไฟแก่
เราดูแมลงวันนะครับ มาเปล่า
ยังมาแล้วคอย
นี่ เอาเผารวมกันเลย เผารวมกันเลย
ที่ไปสู่
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรอัดคลิปอัดคลิปฆ่าแมลงวัน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่แรกก็ไปสไลด์